วันนี้เสนอเมนูหมูสามชั้นอบ <laughs> กับต้มยำเห็ด อาหารมังสวิรัติสมศรีจะทำต้มยำเห็ดนะคะ อันนี้คือหมูสามชั้นอบ หมูทั้งหมด 18 ชิ้น สมศรีก็เอาออกจากพลาสติก แล้วก็เอาหนังมันคว่ำลงนะคะ แล้วก็จะเอาไปอบ เอาไปต้มก่อน เอาหนังมันต้มก่อน เพราะมันอบเยอะเนาะ ตอนนี้สมศรีก็เร่งกรีดนะคะ กรีด ดูเหมือนมันจะง่ายเนาะ ทำกับข้าวอะ แต่มันไม่ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปหั่นพงหั่นผักอีก เพราะว่าฝรั่งเปิ้นกิ๋นกับผักเนาะ อู้ไทยก็บ่ชัดละค่ะ ขอเป๋นอู้ภาษาเหนือก็แล้วกั๋นเนาะ ฟ้องก็ขออู้ไทย <laughs> อีสมศรีอู้ไทยบ่ชัด <laughs> ขออู้เหนือก็แล้วกั๋นเน่อ <laughs> ดูเหมือนจะง่ายเนาะ ทำกับข้าวมันง่ายนะคะวันเนี้ย เพราะว่ามันต้องทำหลายอย่าง เอาหนังหมูออกแล้วก็เอาไปอบ เอาไปต้มก่อน อันนี้สมศรีก็จะเอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็จะเอาไปต้ม อันนี้เอาใส่ถาดเสร็จหมดแล้วเนาะ ทั้งหมดเก้าถาด มันมี 18 เส้นเด็กก็ 17 18 เส้น ตอนนี้เอาหนังหมูไปต้มอยู่นะ สมศรีก็จะมาล้างเห็ด เพราะว่าสมศรีทำต้มยำเห็ดตวยเนาะ ล้างเห็ดก่อน ระหว่างตี้รอหมูไปต้ม รอหมูต้ม <laughs> เดี๋ยวรอหื้อหนังมันสุกสักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะมาหั่นเห็ดเจ้า สไลด์เห็ด เพราะว่ามายืนหั่นไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ มันทำหลายอย่าง มันไม่ได้ทำแค่นี้ เดี๋ยวจะต้องไปทำมันฝรั่ง มันฝรั่งสะปะสะเปด <laughs> อันนี้เห็ดเตรียมไว้ต้มยำเนาะ คว้าอันไหนได้ก็เอาอันนั้นก่อนนะคะ อันนี้เสร็จละ ต้มเห็ด ต้มยำเห็ด สำหรับมังสวิรัติหนึ่งถัง เสร็จแล้วก็จะมาหั่นหัวเซเลอรี่ใช่ไหม เออ เดี๋ยวสมศรีก็จะเอาไปอบ ใส่ถาดอบ อบเนาะ หั่นเป๋นก้อมเป๋นก้อม แล้วแต่ว่าจะชอบก้อมน้อยก้อมใหญ่ก็ได้เจ้า เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟต๋อนกับมันฝรั่งกู้กั๋น สมศรีก็หั่นไปเรื่อยๆ หั่นข้าวหมดนั่นแหละเจ้า เซเลอรี่ หรือว่าหัว บ้านเฮาเปิ้นฮ้องหยัง หัวใบ ต้นตั้งโอ๋อีกอะ ปอกไว้ตะวาแล้วเจ้า อันนี้ก็คือไทม์หรือว่าอะหยังนี่ เครื่องเทศฝรั่งอะ สองสามอย่างเอามารวมกั๋น เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวเราจะปั่นไว้อบ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ เราจะปั่นแล้วก็จะเอาไปใส่ในอบมันฝรั่งกับอบหัวเซเลอรี่นี่ เสร็จแล้วก็จะคน คน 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 แล้วเราก็จะไปเข้าตู้อบเหมือนกั๋นเจ้า ต๋อนนี้เฮาต้มหนังหมูแล้วเนาะ ระหว่างรอต้มหนังหมู เฮาก็จะทำอย่างอื่นไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็มันฝรั่งเจ้า มาล้าง ล้างแล้วก็หั่นครึ่ง ใส่ถาดนะคะ 25 โลค่ะ มันฝรั่ง 25 โลนะคะ แล้วก็จะหั่นครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอบเหมือนกั๋น เข้าเครื่องอบ กิ๋นกับหมูสามชั้นอบนั่นแหละเจ้า หั่นมันฝรั่งตันเสร็จ หมูสุกพอดีก็เลยต้องเอาหมูออกแล้วก็กลับด้านนะคะ ต้องเอากลับด้าน กลับเอาหนังมันออกเนาะ ออกจากเต๋าละ เสร็จแล้วก็กลับด้าน เอาหนังมันขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะเช็ด เช็ดน้อยๆ เช็ดหื้อมันแห้งอย่างน้อย เอากระดาษทิชชู่เช็ด เช็ด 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 เช็ดก็ได้ ไม่เช็ดก็ได้ แต่สมศรีมันเป๋นฟองนะคะ ฟองมันติดอะ สมศรีก็เลยจะเช็ดนะคะ หื้อมันสะองสะอาด ยุ่งวะเนี่ย กาแฟก็นัก คนก็นักวะเนี่ย ประมาณสัก 300 เสร็จแล้วเราจะโรยเกลือนะ โรยน้ำส้มก่อนเจ้า น้ำส้มใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะ ทำตี้บ้านก็แล้วแต่ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เจ้า ถ้าเอาเครื่องอบมันง่ายดี ถ้าสมมุติว่าจะไปทอดน้ำมันมันกระเด็นเนาะ แล้วแต่คนชอบ มันก็กรอบเหมือนกั๋น แต่หนังมันจะฟูหรือบ่ฟูแค่นั้นแหละ แล้วก็ใส่เกลือ หันก่อ ฝรั่งมันจะโรยเกลือนัก เพราะเกลืออันเนี้ยตี้โรยไปน่ะ มันไม่ละลายนะ เกลือเนี่ย เกลือนี่มันละลาย มันก็จะคาอยู่จะอั้นเลยเจ้า มันเป๋นเม็ด มันก็จะอยู่เป๋นเม็ดเลย มันไม่ละลายนะคะ เกลือ ฝรั่งเขาถึงใส่เกลือเยอะ เพราะหยัง เพราะว่าเกลือมันละลาย <coughs> เกลือมันจะมีหลายยี่ห้อนะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องเทศ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าตู้อบต่อ ประมาณชั่วโมง ชั่วโมง 20 นาที ตู้อบใหญ่อะเนาะ มันมีอย่างเนี้ย มันมีตั๋วปรับ มันมีตั๋วอบของเปิ้น อันนี้สมศรีก็จะต้มยำนะคะ อันนี้น้ำต้มยำ สมศรีตักข่าตะไคร้ ใบมะกรูดตักออก เพราะฝรั่งไม่กินเนาะ สมศรีก็จะต้มมะเขือเทศ หอมแดง กระเทียมลงไปเลย เอาไปต้มก่อนเลยเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวคนจะถามว่าหยังเอามะเขือเทศใส่ ฝรั่งบ่ชอบกิ๋นเละๆ เนาะ สมศรีก็เลยต้องต้มก่อนเลยเจ้า เดี๋ยวเห็ดใส่ทีหลัง ระหว่างนี้กะ มันฝรั่งเสร็จพอดี สมศรีก็จะเอาเครื่องเทศที่สมศรีปั่นใส่ลงไป เสร็จแล้วก็จะคนให้มันเข้ากั๋นเนาะ ให้มันทั่วถึง ให้เครื่องเทศมันทั่วถึงอะ คน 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 น้ำมันมันน้อยไป เราก็จะเพิ่มน้ำมันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราจะไปเข้าตู้อบ หลังจากตี้หมูอบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาปอกแครอทต่อนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งตะอั้นมันจะบ่ปอนะคะ คนมันเยอะ เราจะใส่ให้มันมีสีสันน่ะ เราจะใส่มันฝรั่ง เซลอรี่ แล้วก็แครอทอบ อันนี้เราก็ปาดหัวปาดท้ายก่อนนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ เสร็จแล้วก็ปอกเจ้า บางคนเปิ้นปอกตวยตัดหัวตัดท้ายตวย โอ้ สมศรีขี้คร้านซัวมีดหลายรอบก็เลยตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ปอกเจ้า มันถึงจะเร็ว แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนก็บ่เหมือนกั๋นเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาหั่นเป๋นก้อมเป๋นก้อม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบเหมือนเดิม เหมือนหัวเซลอรี่ตี้สมศรีหั่นตะกี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะไปอบ อันนี้ก็ต้มยำเห็ดตะกี้จะก็ใส่หอมหัวใหญ่กับ เอ้ย ใส่หอมแขกกับมะเขือเทศลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ใส่ครีมลงไป แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเจ้า เดี๋ยวคนจะว่าหยังสมศรีบ่ใส่ถุงมือ ถุงมือมันใหญ่กว่ามือสมศรีเนาะ มือสมศรีถูกน้ำร้อนตลอดนะคะ เราล้างมือก็ล้างกับน้ำร้อน สะอาดตลอดเวลาค่ะ อันนี้ก็ใส่เกลือลงไปเจ้า แล้วก็ใส่รสดีลงไป อันนี้น้ำตี้ต้มนี่เป๋นน้ำดองแตงเน่อ อันนี้อาหารวันนี้ อันนี้ลูกพี่เป๋นคนทำนะคะ สมศรีทำอาหารร้อนเนาะ ลูกพี่เป๋นคนทำอาหาร ทำสลัดพวกนี้ ถ้าใผมีแม่บ้านอยู่เนี่ย ก๊อปรูปแล้วก็มาถามสมศรีได้นะเจ้า บางทีสมศรีก็จะอธิบายบ่ตันเนาะ ว่ามันมีหยังพ่อง สลัดอะหยังหมู่เนี่ย ถามได้นะเจ้า ถามได้นะคะ มีแม่บ้านสวีเดนหรือว่านอร์เวย์เนาะ ตี้ทำอาหาร ถ้าสนใจ๋สลัดอันไหนก็ถามสมศรีได้นะ สมศรีตอบหื้อได้ อันนี้ก็เส้นเวียดนาม ว่าจะถ่ายรูปมาลงหื้อแม่บ้านผ่อนำ ได้ถ่ายสักกำ วันนี้ยุ่ง ยุ่งมากเลยวันเนี้ย อันนี้แซนด์วิชเอาไปห้องประชุมเจ้า อันนี้สมศรีก็ตักเสิร์ฟไป นี่เจ้า มันฝรั่งกับแครอทกับหัวเซเลอรี่เนาะ สมศรีคนเดียวมันตันไง วิ่งซ้ายวิ่งขวา ลูกพี่จ้วย คนเดียวมันตัน ไหนจะวิ่งไปหั่นหมูแหมเจ้า เพราะว่ามันยุ่ง วันเนี้ยคนนัก เริ่มกิ๋นตั้งแต่ 11 โมงเกิ่งนะ จ๋นบ่ายโมงเกิ่งยังบ่ได้ยั้งแต่ คนนักตกแก่บ่ได้ยั้งแม้แต่วินาทีเดียวเลย คนนักวันเนี้ย ไหนจะหั่นหมู ไหนจะเอานั่นไปอุ่นแหม สะปะสะเปดเนาะ นี่แหละ ทำอาหารมันต้องเร็วนะคะ จ๊าก็บ่ได้ มันตัน คนกิ๋นก็เรียงคิวเข้ามาติ๊กๆ เนาะ จ้วยๆ กั๋นเจ้า ถามว่าสมศรีกิ๋นได้บ่ กิ๋นตวยได้เจ้า ก็กิ๋นได้อยู่ บ่ใจ้ว่ายืนกิ๋นนะ หยิบกิ๋นทีละหน้อยได้อยู่ คนเรียงแถวเข้ามาเยอะ เรียงแถวยาวเหยียด คนมาพร้อมกั๋นเนาะ ทำอาหารมันต้องชิมนะคะ เดี๋ยวคนจะว่าหยิบกิ๋นไปจะนั่นน่ะ บ่ใจ้จ้ะ ทำอาหารลูกพี่บอก เธอต้องชิมนะ ถ้าบ่ชิม เธอจะบ่ฮู้รสชาติว่ามันลำหรือบ่ลำ อี่สมศรีก็ต้องจิม จิมแล้วเปิ้นก็จะถาม เป๋นจะใดพ่อง ลูกพี่หัวหน้าเขาก็จะถามว่า รสชาติเป็นยังไง ถ้าหยังเพี้ยนๆ ไปหา บ่แน่ใจ๋ เขาก็ฮ้องเปิ้นมาจิมเจ้า ถ้าคุณทำอาหารแล้วคุณไม่ชิม คุณจะรู้ไหมว่ารสชาติมันอร่อยหรือไม่อร่อย บางคนก็จะตราหน้าว่าสมศรีหยิบกิ๋นอะหยังอี้เนาะ นี่แหละเจ้า มันเติมได้อยู่ได้หยัง ทำงานในครัวมันต้องอดทนนะคะ บางทีเราก็ไม่อยากชิมนะ เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาจะเยียะ ถ้าจิ้มแล้วมันจะเกยตั๋วเนาะ เพราะเฮาอ้วนนี่นะ อ้วนเพราะอาหารนี่แหละ ลูกพี่ก็บังคับค่ะ ชิมนะ เธอต้องชิมนะ เธอไม่ชิมเธอก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไง เอาชิมก็ชิม ชิมจนนี่สมศรีย่ามเลยเจ้า เกยตั๋ว <laughs> เกยตั๋ว นี่แหละเจ้า จ้วยกั๋น นี่แหละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ